เหตุผลทำไมต้องไม่ดัง
ก็คือ อยู่ใน Open House แล้ว
ถ้ามันฮิตเนี่ยการเป็นฮิต product เนี่ยมันเป็นหัวใจของ
ดู สภาพตอนแรกเพิ่งตัดขนมาทุกคน ก็คือดูดิ สภาพดูไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้อาบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันปิดเทอมวันแรกของเกรซนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็คือเรามีภารกิจนั่นเองก็คือว่าเราจะไป Open House ของโรงเรียน Open School นั่นเองนะคะ ที่สยามสเคปก็คือว่า นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปกันแต่ตอนนี้เรายังอยู่บ้านเกรซอยู่เลยค่ะ ก็คือตอนนี้ประมาณสิบโมงยี่สิบกว่า ยังอยู่บ้านอยู่เลย Open House เริ่มสิบโมงครึ่ง ขอบคุณค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สยามดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเล่นสยามด้วยไป ถึงสยามสเคปแล้วนะคะก็คือ
ไม่มีไม่มีเหตุผลทำไมต้องไม่ดัง
อยู่ใน Open House แล้ว
ถ้ามันฮิตเนี่ยการเป็นฮิต product เนี่ยมันเป็นหัวใจของสินค้า แล้วก็อันนี้คืองานแสดงนะครับ
เก่ง
ผมอยากให้ดูภาพคร่าวๆแล้วดูภาพจริงเด็กเก่ง
เก่ง ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู สภาพตอนแรกเพิ่งตัดขนมาทุกคนก็คือว่าเราไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันนะคะ ไม่ประมาณ วันสองวัน ซึ่งดูดอลล่าดอลล่าไปตัดขนมาดอลล่าดอลล่ากลายเป็นหมาดูดิทุกคนมีโบสีชมพูด้วย ส่วนยูโรนะคะ อยู่ข้างล่างตอนนี้สภาพยูโรดูไม่ได้เลยก็คือ วันนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งภารกิจคือภารกิจอาบน้ำหมาอีกตัวค่ะ ก็คือยูโร เออรู้สึกเหนื่อยใจคือเกรซไม่ค่อยชอบอาบน้ำหมานะคะ แต่ก็ต้องอาบเพราะว่าเป็นหน้าที่นี่ ใช่ไหมดอง มันชื่อดอลล่าใช่ไหมแต่เกรซชอบเรียกมันดองดอง <laughs> น่ากัดมาก อะไรอะไรอะไร นี่สภาพยูโรนะคะทุกคน ก็คือดูดิ สภาพดูไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำยูโรตายแล้ว ไหน ทุกคนดูดิมันจรจัดมากเลยอะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปจัดการสภาพน้องยูโรนะคะ ไปไหนแล้ว นี่ <laughs> พอขึ้นมานะคะ นี่ เจอกับหมาตัวนี้ ซึ่งโหดูสภาพดูไม่ได้เลย ก็คือเกรซมีหน้าที่เป่าขนหมานะคะ ดูดิ อ้าว เอาเข้าไปมุดเข้าไป <laughs> เออเดี๋ยวเรามาเป่าขนหมากันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูสภาพดูไม่ได้เลยยูโร นี่ ขนฟูเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปหวีขนต่อ ไป ส่งหน้าที่ให้แบบป้าต่อกันละ เอ๊น่ากลัวมากนี่หมาเป็นผีเลยอะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรทำเยอะขนาดนั้นเลย ก็ขออภัยในความสั้นของคลิปนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย